สวัสดีครับโมเมโรซ่านะครับผมอ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาให้ชมนะครับ ติดแผ่นพื้นแล้วนะครับผม อ่าติดเสร็จไปสี่คันแล้วนะครับอ่าคันนี้ติดเสร็จแล้ว อ่าคันนี้ อ่าเหลืออีก คันนู้นก็เป็นคันที่ห้านะครับที่ติดก็จะเหลืออีกสามนะครับผมหนึ่ง หนึ่ง สองแล้วก็สามคันนี้นะครับอ่า มีเพื่อนๆถามมาครับผมว่าพี่ทำไมไม่ใช้อลูมิเนียม ก็ จริงๆอลูมิเนียมมันก็สวยดีนะครับผมแต่ว่า <laughs> ผมกลัวว่ามันจะไม่แข็งแรงนะครับ ซึ่งถ้าเราใส่แผ่นพื้นแผ่นเหล็กนะครับผมแล้วเราเชื่อมติดนะครับผมช่วยในเรื่องอ่าให้มันอ่าเหล็กมัน ก็จะดึงรั้งกัน เยอะขึ้นนะครับผมความแข็งแรงก็ ไม่ต้องห่วงนะครับแข็งแรงแน่นอน อ่าให้ดูประมาณนี้ครับ หรือใครจะสั่งอลูมิเนียมก็ได้นะครับผมเกิดอยากได้จริงๆนะครับ อ่า นี่ โอเคเดี๋ยวขอเวลาทำงานนะครับติดคันนี้นะครับแผ่นพื้นตัดเสร็จละ โอเคนะครับ ใส่แผ่นพื้น เป็นแผ่นเหล็กลายตีนไก่นะครับผม ใส่ตรงนี้เลย ติดเสร็จก็จะประมาณนี้ อพออันนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะ น่าจะเป็นวางเครื่องแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปอีกทีนะครับตอนที่เราไป ซื้อเครื่องนะครับทั้งหมดแปดคันนะครับผม แปดคันนี่ก็ แสนนะครับผม ทำทีเฉพาะค่าเครื่อง ลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโมเมโลซ่านะครับ อ่าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ